สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆกัลยาณมิตรทุกท่านที่มีพลังงานดึงดูดเข้ามารับชมคลิปของช่อง Tarot for Energy Healing นะคะ สวัสดีปีใหม่นะคะทุกท่าน สำหรับคลิปแรกของปีนี้นะคะ ในการอ่านไพ่นะ จิ๊บไม่ตั้งหัวข้อนะคะ จิ๊บจะปล่อยให้ไพ่เล่าเรื่องแล้วกันนะคะ เดี๋ยวเรามาให้ไพ่เล่าเรื่องแล้วมาฟังกันดีกว่าว่าไพ่อยากจะสื่อสารอะไรกับคุณที่เข้ามาดูคลิปของจิ๊บในวันนี้นะคะ ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตครูครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เซลเทวดาประจำตัวของพลังงานที่เข้ามาดูคลิปของจิ๊บในวันนี้ และขออนุญาตครูครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เซลเทวดาประจำตัวของจิ๊บด้วยนะคะ ไพ่อยากจะสื่อสารอะไรกับพลังงานที่เข้ามาดูคลิปของจิ๊บในวันนี้ ขอให้เฉลยผ่านทางหน้าไพ่นะคะ ขออนุญาตสับไพ่นะคะ Justice นะคะ เดี๋ยวจิ๊บขอเปิดสิบใบเลยแล้วกันนะคะ The Chariot ค่ะ ราชินีถือถ้วยนะคะ Strength ค่ะ ห้าถ้วยนะคะ สองเหรียญ The Star The Magician ค่ะ ขออีกสองใบนะคะ อัศวินถือถ้วย และสิบไม้เท้าค่ะ จิ๊บขออนุญาตเชื่อมต่อกับพลังงานของไพ่นิดนึงนะคะ สำหรับใครที่เข้ามาชมคลิปของจิ๊บเป็นครั้งแรกนะคะ การอ่านไพ่ของช่องนี้เป็นการอ่านแบบพลังงานโดยรวมนะคะ ข้อความในไพ่อาจจะตรงกับคุณทั้งหมด ตรงกับคุณบางส่วน หรืออาจจะไม่ตรงเลยก็เป็นได้นะคะ ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะ หากจิ๊บก้าวล่วงหรือผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้นะคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกคุณนะคะสำหรับต้นปีนี้นะ จิ๊บมองเห็นถึง <laughs> อพอต้นปีมาแล้วอ่ะ เหมือนใครมีความรับผิดชอบมากขึ้นไหมคะ เหมือนได้งานเพิ่มไหม เหมือนมีงานเพิ่มเข้ามาไหมคะ <laughs> งานค่อนข้างแบบ หรือว่าช่วงที่หยุดไปอาจจะดองงานไว้หรือเปล่า <laughs> หรือไม่ก็ คืออาจจะทำอะไรที่โดดเด่นต้องตาต้องใจผู้บังคับบัญชาไว้ แล้วพอแบบเริ่มต้นงานใหม่แล้วมันเหมือนมันมีโปรเจกต์เข้ามาเพิ่ม เหมือนมีภาระหน้าที่เข้ามาเพิ่ม เหมือนมีงานที่มันต้องรับผิดชอบเพิ่มขึ้นประมาณนั้นนะคะ อืม หรือบางคนอะ ตั้งปณิธานว่าจะทำโน่นทำนี่เพิ่มอะไรอย่างนี้ก็เป็นได้เนาะ แต่ไม่ว่าคุณจะทำอะไรนะคะ ไม่ว่าคุณจะเริ่มต้นสิ่งไหน ถ้าคุณเริ่มต้นด้วยความรู้สึกที่ดีนะคะ เริ่มต้นด้วยความรู้สึกที่ดี และเอาชนะความรู้สึกที่มัน หดหู่มันสิ้นหวังที่เคยผ่านมาเอาเอาความรู้สึกพวกนั้นอะมาเป็นบทเรียนเพื่อก้าวข้ามได้อะคุณจะผ่านมันไปได้คุณจะมีความสุขนะคะคุณจะเป็นคนที่ก้าวข้ามก้าวผ่านความรู้สึกยากลำบากได้ด้วยตัวของคุณเองอะคุณจะมีความพึงพอใจมีความเข้าใจ ในความรู้สึกเหล่านั้นด้วยตัวของคุณเองอะเหมือนจะค้นพบความรู้สึกที่มันต้องก้าวข้ามความยากลำบากนั้นไปได้ด้วยตัวของคุณเองประมาณนั้นนะคะอืม เอาชนะมันได้ด้วยตัวคุณเองอะคุณจะมีความพึงพอใจมีความพอใจมีความสุขด้วยตัวของคุณเองนะคะแล้วก็ balance เนาะ balance ดีๆนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ เอ่อเขาเรียกว่า วัตถุกายภาพภายนอกหรือเวลาหรืออะไรก็แล้วแต่ค่ะไม่ว่าจะงานเสริมงานหลักหรืออะไร balance ให้ดีๆนะคะเอ่อเราอย่าสุดโต่งไปทางใดทางหนึ่งเราพยายาม ปรับสมดุลทุกอย่างให้มันลงตัวให้มันพอดีไม่ ไม่เขวไปด้านใดด้านหนึ่งหรือไม่เอียงไปด้านใดด้านหนึ่งมากเกินไปแต่จิ๊บเชื่อว่าคุณทำได้นะคุณจะปรับเวลาจัดสมดุล ทุกอย่างให้มันลงตัวได้นะคะอาจจะด้วย ประสบการณ์ที่ผ่านมาเนาะอาจจะด้วยประสบการณ์ของปีผ่านๆมาทำให้คุณเติบโตขึ้นทำให้คุณ มีพลังมีความคิดอะไรแบบที่โตขึ้นอะเป็นผู้ใหญ่ขึ้นเหมือนเข้าใจตัวเองมากขึ้นประมาณนั้นอะเหมือนรู้ว่าตัวเองทำอะไรได้ดีได้ดีแค่ไหนรู้พลังงานของตัวเองรู้ระดับ ความสามารถขีดความสามารถของตัวเองประมาณนั้นอะแล้วก็ไม่ค่อยจะจำกัดความสามารถของตัวเองปล่อยให้ทุกอย่างมันสรรสร้างมันไหลผ่าน ไปตามกระบวนการของมันที่มันควรจะเป็นอะไรประมาณนี้นะคะ อืม ผ่านการปลอบโยนความรู้สึกภายในของตัวเองมาแล้วเรียบร้อยนะคะผ่านการสัมผัสตัวตนด้านมืดของตัวเองผ่านการปลอบโยนผ่านการเข้าใจตัวเองแบบระดับ ลึกมาแล้วนะคะ เป็นปีใหม่ที่ค่อนข้างที่จะรู้จักตัวเองมากขึ้นอ่ะเข้าใจตัวเองมากขึ้นประมาณนั้นนะคะอืม มีการทำอะไรสักอย่างแหละตอนนี้นะคะแต่ต้องบริหารเวลาบริหารอะไรให้ดีๆนะดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองด้วยนะคะ มีความโดดเด่นนะ เป็นไพ่อยากจะบอกว่า พอคุณรู้จักตัวตนอีกด้านหนึ่งของตัวเองแล้วเอามาปรับสมดุล ของเอามาปรับสมดุลแล้วเอามาปรับใช้ในชีวิตอ่ะมันทำให้คุณมีออร่ามีแสงสว่าง มีความโดดเด่นไม่เหมือนใครสิ่งที่คุณทำมันอาจจะภายนอกอาจจะดูเหมือนคนอื่นแต่พอภายในอ่ะที่คนอื่นมองเข้ามา มันมีอะไรที่มันพิเศษมันรู้สึกมันพิเศษมันรู้สึกมันไม่เหมือนใครมันรู้สึกมันมีออร่ามันรู้สึกมันมีแสงสว่างมันรู้สึกมันดึงดูดสายตาดึงดูดผู้คนให้เข้ามาประมาณนั้นนะคะอืม ถ้าอยากบอกอะไรอีก อ่ะ เด้งขึ้นมา เก้าเหรียญ เนี่ย หาเงินเองได้ มีความพึงพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีประมาณนั้นเลย รู้สึก รู้สึกว่ามันเต็ม มันพร้อม มันอยู่ที่ตัวของคุณ เหมือนเวลาที่คุณจะสรรสร้างผลงานหรือทำอะไร คุณรู้ว่าคุณเท่านั้น ที่จะทำมันออกมาได้ดีที่สุด แล้วคุณก็มีความพอใจในการสรรสร้างผลงานของตัวเองประมาณนั้นเลยนะคะ ถ้าอยากบอกอะไรอีกคะ หายไปนานเนาะ ไม่ได้อ่าน จริงๆจิ๊บก็ไม่ได้หายไปไหนค่ะ จิ๊บพักผ่อน พักผ่อนแบบนอน <laughs> ไม่ได้ไปไหนเลยค่ะ ปีใหม่ก็ไปแค่ เที่ยวนิดหน่อยใกล้ๆ ไปกลับแค่นั้นเอง อ่า อะไรอีกคะ ห้าดาบ ห้าดาบ ขออีกสองใบนะ The The Emperor นะคะ ไพ่จักรพรรดินะ The Devil อ่ะ อีกใบหนึ่ง หนึ่งถ้วย เก้าเหรียญ ห้าดาบ The Emperor The Devil แล้วก็ หนึ่งถ้วย ไม่ว่าตอนนี้นะคะ ไม่ว่าตอนนี้มีสิ่งใดมาท้าทายคุณก็แล้วแต่ ไม่ว่าสิ่งใดมาท้าทายคุณ คุณจัดการได้นะ คุณเป็นคนรู้ว่าตัวเองมีด้านมืดอะไร คุณเป็นคนรู้ว่าด้านมืดของคุณจะทำให้คุณสว่างไสวแค่ไหนนะคะ จิ๊บเห็นถึงการที่คุณรู้จักเอาด้านมืด ของตัวเองอะ มาใช้ประโยชน์ มาต่อยอด ประมาณนั้นอะเหมือนเป็นคนที่รู้ว่าตัวเองอะ มีด้านไหนที่ เอาจัดการสถานการณ์ต่างๆที่เลวร้ายอยู่ประมาณนั้นอะจิ๊บไม่รู้จะอธิบายยังไง <laughs> เหมือนเป็นคนรู้ด้านมืดของตัวเอง รู้ด้าน ที่จัดการ อุปสรรคปัญหาได้เก่งประมาณนั้นอะเป็นคนจัดการอะไรไม่ค่อยเหมือนเป็นคนกัดไม่ปล่อย เป็นคนแบบสู้ยิบตา เป็นคนที่รู้ว่าตัวเองอะชอบความท้าทายนี้และจัดการได้ประมาณนั้นนะคะ <laughs> นะคะ และเป็นคนที่มีพลังสรรสร้าง มากอะมีพลังในการสรรสร้างมาก ยิ่งเจออุปสรรค ยิ่งเจอปัญหา ยิ่งเอามาแบบพัฒนาตัวเอง ยิ่งเอามาต่อยอด ยิ่งเอามาสรรสร้าง สร้างโน่นสร้างนี่ ทำโน่นนี่ให้มันดียิ่งยิ่งขึ้นไปอะ เออ คุณเป็นคนประเภทนั้นเลยนะคะ และสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกคุณอะ เขา เหมือน อยากจะ ชโลมใจคุณ อยากจะให้กำลังใจคุณนะคะ อยากจะบอกคุณว่าสิ่งที่คุณทำอยู่ สิ่งที่มันเกิดขึ้น และสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญเนาะ มันเป็นเรื่องที่ถูกจัดสรร ถูกสรรสร้าง ถูกหล่อหลอม ถูกหลอมรวมมาให้เป็นคุณ ให้เป็นคุณจนถึงทุกวันนี้ อยากให้คุณภาคภูมิใจในตัวเอง อยากให้คุณรับรู้ถึง เขาเรียกว่า ปาฏิหาริย์นี้ <laughs> อยากให้คุณรับรู้ถึงสิ่งที่ถูกจัดสรร สิ่งที่ถูกจัดเรียง สิ่งที่ถูกจัดวางมาเพื่อคุณนี้ อยากให้คุณ ได้ขอบคุณได้เรียนรู้ทุกอย่าง และก็มีความสุข หลังจากนี้นะคะ มีความสุขหลังจากที่คุณผ่านทุกกระบวนการนี้มา คุณเป็นคนที่เก่งมากนะคะ แล้วก็ที่มองเห็นถึงความพึงพอใจที่คุณเป็นตัวของคุณเอง อยู่แล้วนะตอนนี้นะคะ ไม่ว่าคุณกำลังทำอะไรขอให้คุณเดินหน้าต่อเนาะไพ่ Chariot ก็มา สิ่งที่คุณกำลังทำมันคือสิ่งที่ดีแล้ว มันคือสิ่งที่ ถูกต้องแล้ว ถูกทำนองคองธรรม ถูกเส้นทาง ถูกเวลาประมาณนั้นอะอยากจะยืนยันนะคะ ว่ามันถูกต้อง มันถูกเวลา มันถูกที่แล้ว อยากให้คุณดำเนินต่อไปนะคะ แล้วก็จงภูมิใจในตัวเอง จงพอใจกับตัวเองณจุดนี้นะคะ คุณเก่งมากสำหรับไพ่ก็อยากจะ บอกคุณประมาณนี้ดูสิหลังสำรับ <laughs> หลังสำรับเดอะซันนะ ชีวิตของคุณมันสว่างไสวมันไม่มืดมนหนทางแล้ว ความมืดมนที่คุณไปเจอมา คุณจัดการมันได้ คุณเอามาหลอมรวมเป็นคุณที่แข็งแกร่งจนถึงทุกวันนี้ แล้วชีวิตคุณหลังจากเนี้ย มันสำเร็จอะ มันสำเร็จ มันสว่างไสวมันสดใส มันเปล่งประกาย มันมีออร่า แม้อยู่ในที่มืดคุณก็มีออร่า แม้อยู่ในที่สว่างคุณก็ยิ่งออร่าเข้าไปอีกนะคะ เป็นบุคคลที่ เรียกได้ว่าแบบสำเร็จเนาะ ประสบความสำเร็จทุกอย่างที่คุณผ่านมาแล้วนะคะ สิ่งมืดดำอุปสรรคปัญหาที่คุณไปเจอ คุณไม่รู้สึกเสียใจเลยตอนนี้ คุณกลับขอบคุณด้วยซ้ำ คุณกลับขอบคุณที่ทำให้คุณได้เติบโตได้หล่อหลอมหลอมรวมกายใจจิตของคุณให้เป็นคุณจนถึงทุกวันนี้ เป็นคุณที่มี ความสุขความสดใส ความสว่างไสวนะคะ อืม ประมาณนี้แหละสิ่งที่ไพ่อยากบอกนะ สำหรับใครที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ก็เม้นน้อมรับคำทำนายมานะคะสำหรับใครที่ฟังแล้วอึดอัดไม่เข้าใจเลื่อนผ่านได้เลยนะคะ ถ้าจิ๊บก้าวล่วงหรือผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ สวัสดีปีใหม่นะคะทุกคนขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ ตามที่ไพ่บอกเลยอ่ะคุณมีความสุขอยู่แล้ว จิ๊บดีใจที่คุณภูมิใจในตัวเอง จิ๊บดีใจที่คุณผ่านอุปสรรคปัญหาทั้งหลายทั้งปวง และเข้มแข็งจนมาถึงปีนี้นะคะ และจิ๊บก็เชื่อว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อจากนี้ คุณมีสติ คุณมีปัญญา คุณมีกำลัง คุณมีพลังที่ดีในการก้าวข้ามอุปสรรคปัญหาแน่นอนนะคะ โอเคสำหรับเพื่อนๆของ จิ๊บนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นใครมาจากไหน จิ๊บก็ขอให้คุณได้รับแต่สิ่งดีๆตลอดไปนะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ